ก็ความจริงแล้วเรื่องของการที่เรามานั่งพูดคุยกันในวันนี้มันเกิดขึ้นจากความ ตั้งใจของผู้บริหารที่อยากจะเขาเรียกอะไร อยากจะให้เซลล์เนาะ
ครับ
ฝ่ายขายทั้งหลายๆหลายๆทีมหลายๆคนเนี่ยได้มีโอกาสขึ้นมาแชร์ประสบการณ์แชร์ความคิดแชร์อะไรต่างๆหรือว่า solution อะไรก็ตามที่ทำให้เราเนี่ยสามารถ ปิดงานลูกค้าได้
อ่า
อ่า ก็เลยเนี่ยก็เลยเป็นที่มาของวันนี้ว่าทำไมเราถึงแบบว่าเรามารวมตัวกันมานั่งคุยกันมาแชร์ข้อมูลข่าวสารกัน
เพราะอย่างเพราะอย่างอย่างปีที่แล้วมันเป็นปีที่สถานการณ์ต้องบอกว่าเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ในห้องเนี้ยไม่เคยไม่เคยเจอกับ
อ่า
กับสถานการณ์พวกนี้มาก่อนไล่ตั้งแต่ช่วงต้นปีจนยาวจนถึงปลายปีก็ยัง
ใช่
มันดูไม่คลี่คลายเท่าไหร่นะ
ใช่
ใช่มันก็ ก็เลย อย่างอย่างปีแต่จริงแต่จริงช่วงแรกที่เราเจอที่เราเจอเหตุการณ์พวกนี้เนี่ยเราก็มองว่ามันเป็นวิกฤตเหมือนกันนะแต่ว่าแต่ว่าพอเวลาเริ่มเริ่มผ่านไปเหมือนเราก็เริ่มเริ่มปรับตัวปรับตัวเข้ากับ
อ่า คือเราเราเราต้องอยู่กับกับวิกฤตตรงนั้น
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะคือ เขาเรียกอะไรเราก็ต้องมีการปรับตัวมีการปรับเปลี่ยนความคิด
ใช่ใช่
อ่าทีเนี้ยเราก็เลยอยากจะมาแชร์ว่าแบบเฮ้ยที่ผ่านมาในช่วงตลอดปีที่ผ่านมาเนี่ย เรามีวิธีการมีแนวความคิดยังไง
ครับ
ในการในการเอามาประยุกต์ใช้ในปัจจุบันนี้นะครับผมซึ่งหลักๆเนี่ย เราคุยกันเอาไว้ว่าเรามองเอาไว้ว่ามันมีอยู่สี่ประเด็น
อ่า
ที่สำคัญที่จะเขาเรียกว่าอะไรจะทำให้เรา ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้อย่างแรกนะครับก็คือ
ครับ
mindset
อืม
อย่างที่สองคือเรื่องของ relation
ใช่
อ่าเรื่องของ relation สำคัญ
ครับ
อย่างที่สามคือเรื่องของ knowledge
อ่า
นะครับแล้วก็เรื่องที่สี่เรื่องของ opportunity
อืม
นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะค่อยๆคุยเจาะลึกลงไปในแต่ละหัวข้อว่าเรามีมุมมองยังไงแล้วเรานำเรื่องพวกนี้ไปใช้ยังไงจนท้ายที่สุดเรามี good case
อ่าฮะ
อะไรยังไงบ้างมาแชร์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้ฟังกัน
ครับ
เนาะ อ่ะทีนี้เรามาเริ่มตัวแรกที่เมื่อกี้เราคุยกันไว้ก็คือเรื่องของ mindset
อ่า
เนาะ
สำคัญเลยตัว
ใช่เพราะว่าอย่างที่อย่างที่เมื่อกี้เราเกริ่นไปว่าภายใต้สถานการณ์ที่มันที่มันไม่ปกติเนี่ยคือเซลล์บางคนอาจจะมองว่าแบบ เฮ้ย space ไม่ได้เรือไม่ได้ขายของยากมากเลยนู่นนี่นั่นความจริงแล้วผมอยากจะอยากจะแชร์อย่างนี้ว่าความคิดนี้อาจจะเป็นความคิดที่ไม่ได้ถูกต้องณ
ครับ
ช่วงเวลานี้
ครับอืม
เนาะอันนี้มอสเห็นด้วยไหม
ใช่ใช่ใช่คือ เรื่องเรื่องนี้สำคัญเหมือนเหมือนตอนที่เหมือนตอนที่มันมีสถานการณ์พวกโควิดมาใหม่ๆตอนนั้นเนี่ยคือทุกคนมองว่ามันมัน
อ่า
worst มากสถานการณ์มันแย่มากหลายคนก็จะมองว่ามันมันมัน
อ่า
negative ไปหมดแล้ว
อ่ามันขายไม่ได้มันอะไรไม่ได้อ่า
ซึ่ง ขายไม่ได้ ซึ่งตอนนั้นน่ะแรกๆจริงๆเราก็ panic เหมือนกันนะช่วงช่วงที่มาแรกๆก็คือปรับตัวไม่ถูกว่าเฮ้ยแล้วเราจะ handle ในสถานการณ์นี้ยังไง
อืม
พอมันมองเป็น negative เนี่ยตอนนั้นทำอะไรมันก็มันก็ทำไม่ได้ จะหา Opportunity จะหาอะไรมันมันก็หาไม่ออกเพราะมันมันมันมองคนละมุม
อ่า ใช่
เพียงแต่ว่าพอตอนหลังเริ่มเริ่มเหมือนเราเรานั่งคุยแล้วเราก็ลองปรับปรับ mindset ดูว่าเฮ้ยในการที่มันมองมองวิกฤตอะ
อ่า
เปลี่ยนเป็นโอกาสได้ไหมหรืออะไรพวกเนี้ย
อ่าต้องมองยังไง
ใช่ต้องมอง
เออก็คือคือหลังจากที่เราเปลี่ยน <coughs> เราเปลี่ยนมุมมองเราเปลี่ยนความคิดว่าเรามองว่าในในวิกฤตเนี่ยมองยังไงให้มันเป็นโอกาสแล้วเราควรจะทำยังไงยกตัวอย่าง
ใช่
อย่างเช่นลูกค้าที่เราดีลอยู่ด้วยหลายๆราย
ใช่
ปัจจุบันก่อนหน้านี้เนี่ยณสถานการณ์ที่มันเป็นปกติเนี่ยเราไปติดต่อเราไปคุยเราไปอะไรกับเขาเนี่ยบางรายไม่เคย welcome เราเลย
ใช่ใช่
ถูกไหมฮะแต่ว่า
ปิดประตูเราเลย
ณวันเนี้ยที่สถานการณ์มันไม่ปกติ ทุกคนเดือดร้อนเพราะฉะนั้นคือถ้าตัวเขาเนี่ยยังคงที่จะปิดตัวเองนั่นหมายความว่าเขาก็ยังคงเดือดร้อนอยู่เหมือนเดิม
ใช่ ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าเขาเปิดใจเฮ้ยลองคุยกับเราให้โอกาสเราอ่ะอย่างเงี้ยเราก็เริ่มละเขาเริ่มเปิดประตูแหย่ให้เราแหย่ขาเข้าไปแหย่มือเข้าไปแล้วพอเราเข้าไปได้เราก็หาวิธีทำ <coughs> ตรงเนี้ยเลยอยากจะจะบอกว่าเรื่องของ ความคิด
ใช่
เนาะมันจะเป็นตัวแรก <coughs> มันจะเป็นตัวแรกที่ที่ช่วยผลักดันให้ให้พวกเราเนี่ยเขาเรียกอะไรอะก้าวข้ามผ่านปัญหาแล้วก็เหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆตรงเนี้ยไปได้
ใช่เพราะว่าไม่ไม่ใช่เฉพาะแค่เราที่ที่เพิ่งเจอสถานการณ์แบบนี้
อืม
ลูกค้าเองก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกัน
ใช่
ลูกค้าเองจริงๆในตลาดนะบอกเลยว่าต้องการความช่วยเหลือมากเพียงแต่ว่าอยู่ที่ว่าเขาจะวิ่งเจอใครหรือใครจะวิ่งเข้าไปเจอเขาก็นั้นเองเพราะลูกค้าก็ตอนช่วงที่
อืม ใช่ ใช่
air freight ไม่บินนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยลูกค้าก็
อืม
ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันตอนนั้น
กระทบกันหมด
กระทบกันหมดเขาก็ ต้องการความช่วยเหลืออยู่ที่ว่าใครจะเจอใครก่อนเท่านั้นเองแต่ถ้าถ้าต่างคนต่างอยู่กับที่ไม่มีใครวิ่งเข้าหาใครก็ตรงนั้นมันก็จะหายไป
ใช่ ใช่ เจ๊งกันหมด
จริง
อ่าใช่อันนี้ก็คือเรื่องแรกที่เราอยากจะแชร์เรื่องของ mindset เรื่องของมุมมองทัศนคติต่างๆนะฮะ